เต้ยจากคนถามถึงเรื่องทวิตเตอร์ที่มีคนแอบอ้างเราไปคุยหวานหยอดกับพี่ว่านเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะก็จากที่เอ่อถามถามพี่นักข่าวมานะคะเขาบอกว่าเป็นยูโฟค่ะยูโฟในที่นี้ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่เต้ยอะค่ะเขาเขาเหมือนว่า เล่นเป็นคนนู้นคนนี้แล้วก็เหมือนแบบไปคุยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแอบอ้างไปหลายคนเลยทีเดียว
เราจะมีดำเนินการ
เต้ยเต้ยว่าเจตนาเขาไม่ได้คือการแอบอ้างนะคะแต่ว่าเหมือนเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่าอันนี้ไม่ใช่ทวิตเตอร์เต้ยนะเป็นแบบยูโฟของเต้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเต้ยก็ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่ายูโฟแปลว่าอะไร
แต่การคุยกันแบบนี้มันทำให้เราเสียหายไหมคะ
ตอนแรกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าอ่าอ่านอ่านแบบยัง
เออว่าคืออะไรอะไรเงี้ย
สำหรับเต้ยเต้ยไม่รู้สึกเสียหายนะคะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปดูด้วยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
แต่ว่า
คือแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่เขาเคยเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าแบบเออกินข้าวหรือยังไปถามคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การแอบอ้างถูกป่ะคะยู
ก็แล้วแล้ว
แต่เขาใช้เป็นตัวเรา
เออคือแล้วแล้วแต่ว่าคนคนจะคิดยังไงอะค่ะแต่สำหรับเต้ยเต้ยว่าเจตนาของพวกเขาคือเล่นสนุกกันมากกว่า
แสดงว่าเราจะไม่คิดจะแบบเอาเรื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่ได้เอาเรื่องค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าที่ถามที่ไม่ไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่าเขาบอกว่าเออของที่บ้านก็เป็นตัวปลอมเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
จริงๆเราจะมีแบบว่าโทรไปเคลียร์กับฝั่งนู้นว่าให้หยุดเล่นอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ โทรไปเคลียร์คง
มันไม่สามารถเปิดตัวได้
ไม่เออไม่รู้ว่าเป็นใครอะค่ะก็จริงๆแล้วตอนนี้สื่ออินเทอร์เน็ตมันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ เป็นเป็นอะไรที่มันค่อนข้างฉาบฉวยเหมือนกันนะพูดจริงๆอะนะคะก็ต้องเหมือนแบบว่าคนที่เล่นด้วยก็ต้องมีวิจารณญาณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพอมีข่าวออกมาแรกๆนี่กลัว
มีครั้งนี้ครั้งเดียวไหมคะหรือว่า
ตกใจไหม เขา คิดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆเต้ยก็ไม่ค่อยได้เล่น Twitter อยู่แล้วด้วย
อ่า
มีครั้งนี้ครั้งเดียวไหมคะหรือว่าจับได้หลายครั้งแล้ว
จริงๆแล้วในอินเทอร์เน็ตเต้ยถ้าเกิดไปลอง search ใน Facebook นะคะชื่อจรินพรจุนเกียรติขึ้นมาแบบโอ้โหเยอะมากเลยค่ะก็เลยแบบว่าเฉยๆแล้ว
มีโอกาสได้คุยกับพี่ว่านหรือยังคะเห็นว่าสนิท
ก็เล่าให้ฟังค่ะพอดีวันรุ่งขึ้นไปถ่ายละครด้วยกันพอดีก็เลยเออมีเป็นตัวปลอมมาคุยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่านว่าไงบ้าง
พี่ว่านว่าไงบ้าง
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็ทำหน้ามึนๆแล้วก็โอเคโอเคจบ
ก็โอเค
ไม่ยังไม่เล่าให้อะไรฟังเลยค่ะ
ตัวเล็กก็หึงไหมคะว่า
แต่เรา
เออกลัวจะมีปัญหาอะไร
มีข่าวมาแบบนี้
ไม่
ไหม
ไม่คิดว่าจะมีอะไรอย่างนั้นนะคะเพราะว่าแบบมันมันไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ตัวเราไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ซีเรียสเลยค่ะ
พี่ว่านก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมคะ
คิดว่าจะไม่ค่ะค่ะ
เราจะเข้าไปคอมเมนต์ไหมใน
บอกให้คนที่แบบอ่ะอ้างเป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันห้ามไม่ได้เนาะคนจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็คงคงไม่ไม่ทำอะไรมากกว่าค่ะก็ถ้าเกิดว่าดูกันแล้วก็ฝากด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอาจจะทำให้ใครแบบว่ามีการแบบ เข้าใจผิดกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับเต้ยเต้ยเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีค่ะ
ช่องทางที่แฟนคลับสามารถติดต่อเต้ยได้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไร
ขอเอ่อที่แฟนคลับติดต่อได้ก็จะเป็นเอ่อ
ที่เป็นตัวจริง
Facebook ค่ะ slash เต้ยจรินค่ะจริงๆมันมีเต้ยจรินพรแต่ว่าอันนั้นหาตัวคนทำไม่เจอค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไงค่ะ
อาเต้ยคะถามถึงเรื่องพรีเซนเตอร์เริ่มมีพรีเซนเตอร์คู่กันออกมาแล้ว
ใช่ ก็โฆษณาบีโทค่ะออกแล้วค่ะ
มีตัวใหม่มาอีก
อ่ะบอกไม่ได้เหรอคะ
สาม
ตอนนี้โฆษณาคู่กันออกมาแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง feedback
อ่า feedback ครั้งแรกเลยไหมเอ่ยกับการถ่ายคู่กัน
feedback ก็ก็โอเคนะคะ ก็เป็นเป็นเป็นตัวแรกที่ที่ทำงานด้วยกันด้วยค่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
พอพอออกวันแรกนี่มีนัดดูด้วยกันไหมคะแบบ
ไม่มีค่ะ ยังก็ยังไม่ได้เห็นในทีวีเลยค่ะไม่ได้ค่อยว่า
แล้วพอหลังจากหลังจากออกมามีตัวอื่นติดต่อมาบ้างไหมเอ่ยที่เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูไปเรื่อยๆด้วยว่าเอ่อ product เป็นยังไงบ้างแล้วก็เหมือน ทิศทางของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างเลือกรับรับงานคู่
จริง ๆ ก็พยายามจะเลือกนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่คำว่าพยายามก็ก็เลือกอะค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าเออ product เป็นอะไรบ้าง หรือว่างานที่ทำเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
จริงๆทางอเล็กบอกว่าเขาไม่ค่อยอยากรับงานคู่กันสักเท่าไหร่อยากให้โฟกัส
ไม่อยากให้
คือ
รับงาน
โปรโมทงาน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เต้ยกับเล็กคุยกันค่ะ ก็คือมีความเห็นที่ตรงกัน ก็คือเราไม่ได้อยากโปรโมทตรงนั้นค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเป็นอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้แบบไปโชว์ตัวอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อย่างอีเวนต์ก็จะไม่รับเลยใช่ไหมคะ
ค่ะอีเวนต์ก็อาจจะอาจจะไม่
เอาไม้ไม้ช่องสามทิมหน้าเต้ยค่ะ
ตายไหมที่
แต่ว่าพรีเซนเตอร์ก็คือรอมีลุ้น
อ่ะก็ถือว่าพรีเซนเตอร์ก็จะรับเป็นเป็นงานงานไปค่อยๆค่อยๆดู
ค่อยๆดูไปด้วยค่ะว่าคอนเซ็ปต์มันอะไรประมาณไหนอะค่ะ
อ่าอีเวนต์เราจะไม่เจอเต้ยกับอเล็กแน่นอน
อาจจะไม่ไม่ค่อยได้ไป
ถ่ายแบบอะคะมีไหมเอ่ย
ไปแบบก็ไม่แน่ค่ะ ต้องต้องลองดูด้วยค่ะ คือทั้งทั้งหมดทั้งมวลคือเอาความสบายใจของเต้ยกับอเล็กแล้วก็ครอบครัวพวกเราด้วย
เห็นว่าน้องช้างตอนนี้มีชื่อแล้วนี่ฮะ
มีแล้วน้องช้างมีชื่อแล้วนะคะชื่อ
ทำไมนานจังฮะ
ชื่อขวัญเมืองค่ะ
อ่า
ก็ทำไมอะตลกตรงไหนเก๋
ไม่ไม่เป็นไทยเก๋ๆ
น่ารักนะมันเป็นไทยๆขวัญก็แปลว่าแบบเหมือนเป็นมิ่งเป็นขวัญให้กับคนไทยอะไรเงี้ยเมืองก็เมืองไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าคนไทยแบบว่าช่วยกันแบบ ไถ่ชีวิตเจ้าช้างตัวนี้
เราคิดยังไงฮะเหมือนรอนานมากสำหรับชื่อ
จริงๆแล้วเราก็แอบรอจากแบบผู้ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าเออพอดีวันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพี่ๆแบบมารับขวัญเขาก็เลยต้องมีชื่อให้เขาด้วย
อันนี้ได้มาจากไหน
ก็พี่กฎค่ะพี่อลงกฎชูแก้วค่ะ เป็นอาจารย์ที่แบบเก่งเรื่องช้างมากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ดูแบบดูความหมายชื่อดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยด้วย